เคยไหม เห็นแมวอ้วนๆน่ารัก แล้วอยากบีบ แต่รู้ไหมว่า ข้างหลังความน่ารักนั้น มีวิทยาศาสตร์ที่น่าตกใจซ่อนอยู่ สถิติโลกบอกว่า ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของแมวทั่วโลกอ้วนเกินมาตรฐาน และ หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์อ้วนระดับอันตราย นั่นหมายความว่า หนึ่งในสามแมวที่เราเจอจะมีปัญหาน้ำหนักเกิน แต่รู้ไหม สาเหตุที่แมวอ้วนไม่ใช่แค่เพราะกินเก่งอย่างที่เราคิด มันมีเรื่องราวลึกซึ้ง เกี่ยวกับฮอร์โมน การเปลี่ยนแปลงพันธุกรรม การทำงานของสมอง และแม้กระทั่งจิตวิทยาของแมว วันนี้เราจะมาเปิดโปงความลับว่าทำไมเจ้าเหมียวถึงอ้วนได้เก่งกาจขนาดนี้ และที่สำคัญเราจะช่วยมันได้ยังไง หนึ่ง. สถิติที่น่าตกใจของแมวอ้วนทั่วโลก เริ่มกันด้วยตัวเลขที่น่าตกใจ การศึกษาใหญ่ในสหรัฐอเมริกาพบว่า จากแมวที่อายุมากกว่า หนึ่ง ปีจำนวน แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ตัว มี ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐาน และอีก หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ที่อ้วนมากจนถึงขั้นอันตราย ส่วนในฝรั่งเศส สถิติยิ่งน่าตกใจไปกว่านั้น คือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของแมวมีปัญหาน้ำหนักเกิน แต่ที่น่ากลัวจริงๆ คือ เมื่อแยกดูตามช่วงอายุ แมวอายุ ห้าถึงสิบสอง ปี มีถึง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มีปัญหาอ้วน นั่นหมายความว่าแมววัยกลางคนครึ่งหนึ่งของโลกมีปัญหาน้ำหนักเกิน สอง. ปัจจัยภายใน intrinsic factors สิ่งที่แมวควบคุมไม่ได้ อายุและการเปลี่ยนแปลงเมตาบอลิซึม เมื่อแมวโตขึ้น เมตาบอลิซึมจะช้าลง แมววัยกลางคน สี่ถึงเก้า ปี เริ่มเผาผลาญแคลอรี่ได้น้อยลง แต่ความอยากอาหารยังคงเหมือนเดิม เหมือนคนเราที่อายุ สี่สิบ กินพิซซ่าได้เท่ากับตอนอายุ ยี่สิบ แต่เผาผลาญได้แค่ครึ่งเดียว เพศและฮอร์โมน แมวผู้โดยธรรมชาติจะกินได้มากกว่าแมวเมีย แต่หลังจากทำหมัน สถานการณ์กลับกัน แมวเมียที่ทำหมันจะมีความเสี่ยงอ้วนสูงกว่าแมวผู้ การทำหมันทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง ส่งผลให้อยากอาหารเพิ่มขึ้น แต่ความต้องการพลังงานลดลง พันธุ์แมวที่เสี่ยง แมวผสม แมวขนสั้นและแมวขนยาวสามัญมีความเสี่ยงอ้วนสูงกว่าแมวพันธุ์แท้ โดยเฉพาะ British Shorthair Maine Coon และ Norwegian Forest Cat เป็นพันธุ์ที่มีแนวโน้มอ้วนมาก สาม. ปัจจัยภายนอก extrinsic factors สิ่งที่เราควบคุมได้ วิถีชีวิตในบ้าน ตัวการใหญ่ของความอ้วน แมวที่อยู่ในบ้านมีความเสี่ยงอ้วนสูงเป็นสองเท่า เมื่อเทียบกับแมวที่ออกไปข้างนอกได้ สาเหตุหลักคือ ขาดการออกกำลังกาย เบื่อ และกินเล่น แมวข้างนอกมีสิ่งกระตุ้นมากมาย ต้องล่าสัตว์ ปีนป่าย วิ่งหลบหนี แต่แมวในบ้านทำได้แค่เดินจากโซฟาไปชามข้าว อาหารแห้งแบบปล่อยให้กินเอง ระเบิดเวลาแห่งความอ้วน การวางอาหารแห้งให้แมวกินตลอดเวลา Free Feeding เป็นสาเหตุใหญ่ของความอ้วน อาหารแห้งมีแคลอรี่สูง และแมวจะกินเกินความต้องการจริงถึง สิบ แคลอรี่ต่อวัน เท่ากับข้าวแมว สิบ เม็ด แต่ใน หนึ่ง ปีจะทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม หรือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัว สี่ วิทยาศาสตร์ของอาหารแห้ง ดักแก้วที่ทำให้แมวติดแคลอรี่ นี่คือส่วนที่น่าตกใจที่สุด กระบวนการผลิตอาหารแห้งใช้ความร้อนสูง ทำให้คาร์โบไฮเดรตเปลี่ยนเป็นน้ำตาลง่าย เมื่อแมวกินจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็ว ร่างกายแมวไม่ได้ออกแบบมาให้รับมือกับน้ำตาลมาก ตับอ่อนจึงต้องผลิตอินซูลินเยอะเกินไป เมื่อเกิดขึ้นบ่อยๆ เซลล์จะเริ่มดื้ออินซูลิน ต้องการอินซูลินมากขึ้นเพื่อให้ได้ผลเท่าเดิม ผลลัพธ์คือแมวจะหิวตลอดเวลา เพราะระบบควบคุมหิวอิ่มถูกทำลาย เหมือนคนติดยา แมวจะติดการกินแบบไม่สามารถควบคุมได้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของโรคเบาหวานชนิดที่สอง ห้า ฮอร์โมนควบคุมน้ำหนัก ระบบที่ซับซ้อนกว่าที่คิด เลปติน ฮอร์โมนแห่งความอิ่ม เลปตินผลิตโดยเซลล์ไขมัน ทำหน้าที่บอกสมองว่า อิ่มแล้วหยุดกิน แต่เมื่อแมวอ้วน เลปตินจะลดลง ยิ่งอ้วนมาก เลปตินยิ่งน้อย เป็นวงจรอุบาทว์ที่ทำให้แมวหิวมากขึ้นเรื่อยๆ เกรลิน ฮอร์โมนแห่งความหิว เกรลินผลิตจากกระเพาะอาหาร ทำหน้าที่กระตุ้นความหิว ในแมวอ้วน เกรลินจะเพิ่มขึ้น เมื่อรวมกับเลปตินที่ลดลง จึงเป็นสถานการณ์หิวคู่ ที่ทำให้แมวอยากกินตลอดเวลา อะดิโปเนกติน ฮอร์โมนดี อะดิโปเนกตินเป็นฮอร์โมนดีที่ช่วยเผาผลาญน้ำตาลและไขมัน แต่เมื่อแมวอ้วนโดยเฉพาะไขมันหน้าท้อง อะดิโปเนกตินจะลดลงอย่างมาก ทำให้การเผาผลาญยิ่งช้าลงอีก หก จิตวิทยาการกิน เมื่อความเบื่อกลายเป็นความอ้วน การกินจากความเบื่อ แมวในบ้านที่ไม่มีกิจกรรมจะใช้การกินเป็นความบันเทิง เหมือนคนเบื่อแล้วเปิดตู้เย็น แมวจะเข้าใจว่าเวลาเบื่อเท่ากับเวลากิน และพัฒนาเป็นนิสัยแย่ ความเครียดและการกินเพื่อปลอบใจ ความเครียดเรื้อรังทำให้ฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้น กระตุ้นความอยากอาหารและเก็บไขมันบริเวณท้อง แมวที่อยู่ร่วมกับแมวตัวอื่นในบ้านเดียวกันมักจะเครียด แย่งอาหารและกินมากเกินไป
โรคจิตกินไม่หยุด Psychogenic Abnormal Feeding Behavior บางแมว develop เป็นโรคทางจิตที่เกี่ยวกับอาหาร จะมีอาการหมกมุ่นกับอาหาร แย่งอาหารและกินจนไม่เหลือเศษ การรักษาต้องใช้การปรับพฤติกรรม และการสร้างสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสม เจ็ด ผลกระทบต่อสุขภาพ เพราะความน่ารักไม่คุ้มกับโรคร้าย โรคเบาหวาน แมวอ้วนมีความเสี่ยงเป็นเบาหวานสูงกว่าปกติ สามถึงห้า เท่า เพราะเซลล์ดื้ออินซูลิน ตับอ่อนทำงานหนักจนเสื่อม ต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิต โรคข้อเสื่อม น้ำหนักเกินทำให้ข้อต่อทุกข์ทรมาน แมวจะเดินลำบากไม่อยากเล่น ซึ่งทำให้ยิ่งขาดการออกกำลังกาย และอ้วนเพิ่มขึ้น โรคหัวใจและหลอดเลือด หัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งเลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อที่เพิ่มขึ้น ความดันโลหิตสูงขึ้น อายุสั้นลง แมวอ้วนจะมีอายุสั้นกว่าแมวปกติเฉลี่ย หนึ่งจุดแปด ปี นี่เป็นเรื่องที่เศร้าที่สุด เพราะเราอยากใช้เวลากับเจ้าเหมียวให้นานที่สุด แปด การเปลี่ยนแปลงหลังการทำหมัน จุดเปลี่ยนชีวิตของแมว การทำหมันเป็นจุดเปลี่ยนใหญ่ ภายใน หก เดือนแรก แมวสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ สามถึงห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ บางตัวเพิ่มขึ้น สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือนแรก การทำหมันลดฮอร์โมนเพศ ทำให้เมตาบอลิซึมช้าลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความอยากอาหารเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่ปรับลดอาหาร แมวจะอ้วนแน่นอน เก้า Environmental Enrichment การสร้างสิ่งแวดล้อมที่ท้าทาย การจำลองการล่าสัตว์ แมวต้องการการล่าสัตว์เป็นสัญชาตญาณ ใช้ของเล่นแบบไม้เบ็ด laser pointer หรือหนูผ้า ให้แมวได้วิ่งไล่ เล่นอย่างน้อยได้วันละ สาม ครั้ง ครั้งละ สิบห้า นาที Puzzle Feeder ให้แมวทำงานเพื่ออาหาร แทนที่จะวางชามให้กินง่ายๆ ใช้ของเล่นที่ต้องใช้กิจกรรมเพื่อให้อาหารออกมา ทำให้แมวกินช้าลงและได้ออกกำลังกายไปด้วย พื้นที่แนวตั้ง แมวต้องการพื้นที่สูงๆ ใส่ cat tree ชั้นวางของหรือที่นั่งติดหน้าต่าง ให้แมวได้ปีนป่าย ดูวิว และรู้สึกปลอดภัย สิบเอ็ด การติดตามความก้าวหน้า Body Condition Score บี ซี เอส ใช้มาตรฐานการประเมินสภาพร่างกาย เก้า คะแนน คะแนน สี่ถึงห้า เป็นปกติ หกถึงเจ็ด เป็นอ้วน แปดถึงเก้า เป็นอ้วนมาก ดูจากการจับสัมผัสกระดูกซี่โครง และรูปร่างเมื่อมองจากข้างบน การชั่งน้ำหนักสม่ำเสมอ ชั่งทุกสัปดาห์ในช่วงลดน้ำหนัก เป้าหมายคือลดน้ำหนัก หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ต่อสัปดาห์ เร็วเกินไปจะอันตราย ช้าเกินไปจะท้อแท้ สิบสอง บทบาทของเจ้าของควรสำคัญที่สุดในการแก้ปัญหา การประเมินสภาพร่างกายที่ผิด เจ้าของมักประเมินว่าแมวตัวเองไม่อ้วน แม้ว่าจริงๆ แล้วจะอ้วนมาก นี่เป็นปัญหาใหญ่ เพราะถ้าไม่รู้ตัวว่ามีปัญหาก็จะไม่แก้ไข ความรักที่ผิดทาง การแสดงความรักด้วยการให้อาหารหรือขนมบ่อยๆ จริงๆ แล้วเป็นการทำร้ายแมว ควรแสดงความรักด้วยการเล่น การลูบ หรือการใช้เวลาร่วมกัน สิบสาม ความท้าทายในการลดน้ำหนัก ธรรมชาติของแมว แมวไม่เหมือนสุนัข ไม่สามารถพาไปวิ่งได้ ต้องใช้เทคนิคการกระตุ้นสัญชาตญาณล่าสัตว์ แทนการออกกำลังกายแบบบังคับ ความอดทนของเจ้าของ การลดน้ำหนักแมวใช้เวลานาน อาจต้อง หก เดือนถึง หนึ่ง ปี เจ้าของต้องมีความอดทน และไม่ยอมแพ้กับการร้องขอของแมว สิบสี่ การร่วมมือของทุกคนในบ้าน ทุกคนในครอบครัวต้องร่วมมือ ห้ามให้ขนมแอบๆ หรือให้อาหารเพิ่ม เพราะจะทำลายแผนการลดน้ำหนักทั้งหมด สิบห้า ปัจจัยทางสังคมและวัฒนธรรม การรับรู้ความน่ารักของแมวอ้วน สังคมมองว่าแมวอ้วนน่ารัก น่ากอด แต่จริงๆ แล้วเป็นการมองข้ามปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง เราต้องเปลี่ยนทัศนคติว่า แมวผอมแบบแข็งแรงนั้นน่ารักกว่า อุตสาหกรรมอาหารสัตว์ อาหารแมวถูกออกแบบมาให้อร่อยที่สุด ผ่านการทดสอบ palatability ยิ่งอร่อยมาก แมวยิ่งกินเกิน เราต้องเลือกอาหารที่มีคุณภาพมากกว่ารสชาติ สิบหก อนาคตการจัดการความอ้วนในแมว การวิจัยด้านฮอร์โมน นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนายาที่ช่วยปรับฮอร์โมนเลปตินและเกรลิน อาจจะมียา